เห็นบ่ทุกคน
บ่มี
เห็นบ่
ปิดแล้วอยู่เทิงมันปิดแล้วเขาว่า
นี่แหละ เบิ้งเสียดข่าวนี่ โอ้เห็นยังบ่ไหลเลยประเทศลาวติดเบิดเลยนะ
นี่เนาะแฟนชิปเนาะ
โอ้
บ่มีคนย่างเลย
แฟนชิปหลังจากที่คนคือขืนเต็มเมื่อแถวนี้นะ ติดคักติดแน่อีก
อืม
ว่านี่ก็คือกันอีตานะก็คือกัน ตอนนี้เห็นบ่ตลาดดาวเฮืองชุ่งเขาเบิ้ง มันบ่มีหยังเลยนะแบบเมืองห่างนี่แหละ
เด้บ่อนพากรถก็ยังบ่มีรถ
ไผก็อย่า สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคนมาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย pherng akoy
คำซีบ้านพีนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สบายดีคำแซงบ้านนาเนาะ
มื้อนี้เฮาสิโอ้ บ่ม่วนเนาะเสียเนาะ อยู่บ่ม่วนทุกคนเลย
นั่งนอนนั่งนอนอยู่จนเอ็นสิจ้องมาเลยนี่นะเอ็นคดมาเลย
ละ มีเห็นรายชื่ออยู่จำปาสักมีอยู่25คน
27
27บ่27คน ล็อกดาวน์หมดทั่วประเทศนะ
แม่นบ่ เบิ่งใหม่ก่อน
ประเทศลาวเดี๋ยวนี้อยู่ยากเลยทุกคนเลย
ทางเข้าบ้านแต่ละหมู่บ้านแถวเสนี่เขายังตันหมด
แบบว่าเฮ็ด แม่น เขาปิดเบิดแล้วเฮาบ่ว่าสิไปไสตอนนี้เฮาสิไปซื้ออันนั้นเนาะปลากระป๋อง เฮาซื้อแต่มีกับไข่มาก็บ่ได้เฮาต้องไปซื้อปลากระป๋องไว้ก่อนแต่เฮายังบ่กล้านะเพราะว่าอยู่
25คนเนาะ
จำปาสักนี่หลายแห่งอีหลีมันโคตรหลายเลยนะคนแบบติดอันนี้นะ
นักหน่วงนักหน่วงนับมือนะประเทศลาวเฮานี่โอ้
หนักอีหลี เฮาอยู่บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
คันคุมบ่อยู่นี่ถือว่า หาคุ้มคุดไว้รถนะ
คุมอยู่อยู่แล้วโควิดมันอันน่ะซื้อติว่าให้กำลังใจติวะเฮาจะพาทุกคนรอเบิ่ง ว่า
ใส่แม่แม่นนะอัดรถ
มันสิอันนั้นเนาะมันสิเป็นอะไรนะเส้นทางแบบว่าทางเข้าบ้านอยู่แถวนี้เขาปิดหมดอยู่สนามไชนี่ก็มีรายชื่อติดคือกัน แต่ว่าเฮาบ่ได้พัวพัน
อยู่บ้านบอนพวกเฮาอยู่นี่ติด4คนบ่คือว่าบ้านนี้ได้บ้านพวกเฮาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนหลังใดเฮาก็อยู่ห้องแถวนะทุกคนเนาะ
เฮาบ่กล้าไปใช่เดี๋ยวนี้ย่านแห่งอีหลีนี่
ยาก
นี่แหละเฮาอยู่นี่แหละบริเวณนี้ตอน
ยาก
อยากไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็โอ้ยุ่งยากหลายอย่าง
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วตอนนี้ ฮะ
มาเลย
มา เฮาสิไปเฮาสิพาทุกคนเลาะเลยอยู่ยากเลยนะหาเงินก็บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วเบิด
บาง ยามันออกมาหนองมันบ่เฮา
สคอยเบิดแล้ว
มันกูไล่มันเข้าไปในมัน
อุกใจแห่งเลยไปเอาทุกคนเจอกันเฮ็ดอีกหยัง
ฮะ
เฮ็ดอีหยังอีกบ่นี่
ไปซื้อหยังปลากระป๋องบ่
เฮ็ดหุบบ่
เออ
เฮ็ดบ่
เอาให้โต้บ่
หุบเอาเนาะ
เอาบุ๊บเออนี่เนาะ
นี่แหละทุกคนหลังจากที่โควิดระบาดแห้งเนาะ เส้นทางทางนี้ก็เงียบเลยนะห้างขายคงขายเครื่องก็เขาอยากปิดแล้วนะเขาย่านแบบว่า
จะ
โควิด
เขาสิเปิดหรือบ่หานที่เฮาสิไปซื้อ
แม่นเขาจะสิไปซื้อห่านได้เปิดได้เขาก็เปิดได้นี่ เขาจะซื้อเอายังแน่นี่ฮะถ้าไปหลุนกันเนาะบางทีเอาจากป้ากระป๋องแล้วก็ซื้ออีกนี่แหละเงียบหมดเลยนะเบิ่งไหม เอาโอ้ยอุกใจแห้ง
เขาบ่ให้เขาหานเขาจะแบบว่าเอิ้นใส่กันแต่เอาเขา
เขาให้แม่นนี่เบิ่งไหมฮะ
มาส่งอยู่นอก
โปรดักชั่นนะหันใช้บดแน่เสียว นี่แหละทุกคน เส้นทางที่มันเงียบแบบเขาก็คันเสื้อผ้าเบิดนะเห็นบอกเสื้อผ้าหมดเลยนะเห็นบอก
นั่นเนาะ
มาซื้อเครื่องก็บ่ได้นะ
นี่แหละเขาสิคันหาน
ไปใช่นะ
เขาสิคันหานเขาอะ
เราจะไปซื้ออยู่ใช่นี่ฮะ เอาไปใช้บ่ได้เลยนะถ่ายคลิป ก็ยาก เฮ็ดหยังก็ยากบ่นะ บ่กล้าอยู่ใกล้กันเพราะว่าเข้าใจบ่หลังจากที่หานเราหานเบียร์ปิดเบิด
หานนี่ก็ปิดเบิดเนาะหานกินเดิมเนาะ
หานปิดเบิดนะนี่เห็นบ่ เส้นทางนี่แหละเส้นทางนี้เส้นทางดงมักจ้อง เขาก็บ่กล้าไปใช้เนาะเพราะว่าจำปาสักเขาติดแบบเขาล็อกเลยนะ นี่แหละเท่ากับซีนี่แหละทุกคน เอ๊ะมันก็เป็นนี่ก็เป็นจะเป็นบ้านสนามไซเด้อบ้านสนามไซแขวงจำปาสักเอาเองเนี่ยหมดเลยนี่หลังจากที่เราขายเครื่องนี่เราขยันเนาะเราพบเตินไปเลยบ่เห็นเลยนะ
เสียเบิด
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 เสียเบิดนะ
นี่ก็ขายเฉพาะของกินบ้าน ใส่ถุงเนาะแล้วว่า
ซื้อยังนี่ฮะเขาสิซื้อยังนี่ไฟแดงมีไฟแดงอะไรเนี่ย
แดงเลี้ยวขวาไปได้
เดี๋ยวครัวเนาะ นี่แหละ นี่เบิดเห็นบ่
บ่มี
เบิ่งกล้องพี่มึงหาบ่ต้องเบิ่งคนฮะ
กูเทื่อยามแลงเนาะยามแลงแนวนี้อะเขาสิแบบมันสิ เอิกกระเฮิกแล้วนะ
สิซื้ออยู่ใช่เนี่ย
วายแล้วนะ
เอาปลากระป๋องเนาะ
อะไรทางหน้ามันก็
ไป นี่แหละเงียบเลยเส้นทาง เอาสิสำรวจให้ทุกคนเบิ่ง มันเงียบปันยังเลยนี่ เงียบแห้งเลยเส้นทาง โคตรเงียบเลยทุกคน เฮาก็ ย่านนั้นบ่มีของกินเฮ็ดได้ซะ
มาซื้อมาตุนไว้ก่อน
ไปทุนไว้บ่กล้าออกไปซื้อหลายเทื่อ เพราะว่าหลายเทื่อเฮาก็อยาก
อันนี้ยังบ่อยาก
บ่ยังออก
ออกมาซะได้นี่โอ้ยเป็นอะไรกินมีตี้คูขาบกับไข่ตาย
สุคอยกินแต่หมี่เป็นป้าอะไร หาเงินก็บ่ได้หยัง
อยากกินแบบ กินข้าวเหนียวเนาะกับปลาป่องนี่ว่าคือสิไข่กว่ามีเนาะ
นี่แหละเอาซื้อปลากระป๋องเนาะ
นี่แหละเบิ่งหานแถวนี้แล้วนี่
หานี่ก่อน โอ้ประเทศลาวเฮาเป็นอย่างนี้ก็เป็น ซื้อปลากระป๋องแน่ <laughs> ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปลา
ตามระเบิ่งอ่ะ
เอาแพ็คเท่าไหร่ บ่แม่ แพ็คเบิดเลย
มานี่
แพ็คเบิดไปหานั้นดูสิอย่าไป
แค่นี้ถึงทงเลย
โอ้อยากกินแซนด์วิชอีกเลย ก็กิน นี่แหละ ใช่
ตามมึงหัน
ซื้อปลากระป๋องนี่
แพ็คเท่าไหร่ทาง
แพ็คเท่าไรเกาะ ฮะ แพ็คหนึ่งได้ แพ็ค 6,000 ปลากระ <laughs> เอาแพ็คหนึ่ง เนาะเอาซื้อปลากระป๋องเห็นอะไรเงียบหมดแล้วนี่ เส้นนี้มันก็คือหนึ่งเงียบโคตรเงียบเลย
บ่มีโลด
เตรียม
มีแต่ช่องหาน
เตรียมเอารถไฟอันนี้รถคอยได้นะ
เอามันเจลมีว่าเจล
เจียว
โอ้ตัวขายบ่ ตัวขายบ่มี
สามเท่าไรเกาะ ฮะ 65 65,000
กินหมดบ่
ฮะ
เบิร์ดซิมันเหรอ
เข้าเด้
เข้า ตึกเปิดมาเห็ดแพ้ไว้
แซนด์วิชเท่าไหร่ก็
65
เอาบ่แซนด์วิชเหรอ
65เอ้า
แซนด์วิชนำ
เอาไปเห็นยังแซนด์วิช
อ้าว
นี่แหละเอาสิพาทุกคนรอไปทางโพเดอร์จะไหน ตอนนี้
ท่านผู้ชมเอ้ย
เขาอยู่เฟนชิพมอเนาะ
เนี่ย
ซี นี่แหละเบิ่งไหมฮะ เงียบเลยนะทุกคน
หน้าแฟนชิปเนาะเขากันไว้ที่บ่ให้เขานี่เด้
ใช่
เอ๊ะ
เขากันหน่อยบ่ เอาเขาจะกดเงินได้สะ
เออกดได้
กดเงินได้บ่ นี่นะโอ้ นี่แหละทุกคนเงียบเกินนะเนี่ย
นี่แฟนชิปนี่เบิ่ง
เฟนซิปนี่หลังจากนี่เบิ้งเห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน
บ่มี
เห็นบ่
ปิดแล้ว
นี่แหละ
ปิดแล้วเขาว่า
เบิ้งเสียดข่าวนี่ นี่แหละทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาอยู่วางแผ่นซิปโนหลังจากที่ หลายๆคนมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่เบิ้งไหม เบิ้งไหมฮะ เงียบแบบป้อนว่างเปล่าเลยนะทุกคนแบบเงียบแบบ โอ้เห็นยังบ่ไหลเลยประเทศลาวติดเบิดเลยนะ
นี่เนาะแฟนชิปเนาะ
โอ้
บ่มีคนย่างเลย
แฟนซิปหลังจากที่คนคือขืนเต็มเมื่อแถวนี้นะ ติดคักติดแน่อีก
อืม
ว่านี่ก็คือกันอีตาน่ะก็คือกัน
ไป
ติดเบี้ยเขายังบ่ไปจ่ายด้วยนี่ครับอันนี้ก็คือกันนี่แหละแฟนซิปหม้อเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่มันคือขืนได้แถวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ได้เอาเบิดเพราะว่า
นี่ตอน ประมาณตอนซำนี้นี่ตอนแรงๆนี่แฟนชิป
ทั่วประเทศลาวติดเว้นนี่ฮะ76คนว่านนี่86บ่หรือ80เท่าไหร่ ว่านนี่88ว่านนี่มื้อนี้
รวมๆก็ 207 274แล้วรวมหมดเลย
60ปลาย โอ้ทุกคนแห้งหายแห้งอะไรประเทศลาวเบิดแล้วเฮาบ่นี่เบิดคัก
200 เนาะ
เงินก็หาบ่ได้โอ้อุกใจแห้งเลย เบิดแล้ว เบิดแท้ๆ
หาเงินก็บ่ได้ ตายก็ย้านโควิดก็ย้าน
ไป โควิดก็ย่านเงินกับวัดเขาสิกินกับบ่มีนี่สิซื้อข้าวอีก มันมีแต่แนวบวกๆป่ะเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งทางอื่นไป บอนที่คือขืนเนาะตลาดดาวเฮืองมื้อนี้เนาะแต่เฮาบ่เข้าไปได้เฮาย่านเนาะ เพราะว่าตลาดดาวเฮืองก็ติดหลายเนาะเพราะว่ารายชื่ออยู่จำปาสักจน100ปลายอะไร100ปลายแล้ว20ปลายคนเว้นนี่
ไป
อยู่ในโทรศัพท์เฮาก็มีปะเชียว นี่ได้ชื่อมาไว้แล้วนี่ ปลากระป๋องจนหน่อยจักสิแวะซื้อหยังก็เบิ่งนำกัน แบบจับภาพงามๆ
นี่ท่านผู้ชม
หลังจากที่คือขืนก็บ่คือขืนแล้วบัดนี้
เส้นทางใหญ่ของปากเซเลยเนาะ
เส้นทางเลขที่ 13
เส้นทางพาเมืองเลยพาตัวเมืองปากเซ พาตัวเมืองจำปาสักเนาะ เป็นเส้นทางใหญ่
เห็นบ่แต่เก่านี่คือขืนนี่ห่านเท่านี้ มีหมด แต่เดี๋ยวนี้หมดแล้วหมดแล้วสนามกีฬาก็บ่มีคนออกกำลังกายเลย นี่แหละ บ่ได้มีไปเบิ่งตลาดดาวเฮืองจังนี่แหละ เส้นทางจำปาสักเดี๋ยวนี้ เงียบสงัดปานยัง
ไปเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตลาดดาวเรืองเนาะว่ายังสิมีแบบคนคึกคืนคือเก่าหรือบ่เนาะ
จะเอาบ่ไป ตอนนี้เห็นบ่ตลาดดาวเฮืองสูงเขาเบิ่ง มันบ่มีหยังเลยนะแบบเมืองห่างนี่แหละ
เด้บ่อนพากรถก็ยังบ่มีรถ
ไผก็อย่า หาเนาะเอาเขามาบอนพากรถเนาะนี่ หาจะลงเลยกูเห็นบ่
มันเป็นเมืองห้างเมื่อไรทุกคนเอ่ยเนาะ
คนบ่มี มันหมดแล้ว
แม่นแล้วไผสิบ่ย้านเนาะ
มันจะเป็นคืออัน ในอัน ยังในสารคดีตัววันโลกแตกอย่างนั้นเนาะ
ต่างประเทศ เห็นไหม วางเฮามาฝากรถเนาะเฮาเข้าไป บ่ได้มีหยังเลยนะ
มันคล้ายๆคือแบบว่าบ่มีมนุษย์อยู่ในโลก
แบบเงียบๆเลยมึงเบิ่งย่างไปเสีย เห็นแล้ว โอ้เงียบแห้งเลยป้าไม่ไปบนอื่นอีก มาเบิ่งตัวนี้ย่างเขาเบิ่งเลยเสีย
มืออย่าไปจับต้องอันอื่นนะเสื้อมันมีเสื้อ
ไป
ไปเดี๋ยวสิพาเราเบิ่งอีกหน่อยหนึงเนาะ
นี่แหละทุกคนเขาจะพาเราไอ้เบิ่งอีกตลาดดาวเฮืองก็เป็นแบบนี้
ไป
ห้ามซูนยังเด้อ
พอเป็นประมาณนั้น
ปิดเบิดเลยนะ
เงียบเหงา
เงียบ เงียบสงัด ยังแต่คนมาซื้ออันเครื่องกินนั่นแหละเนี่ย
มีแต่พวกที่ว่า
แม่น
เอาออกมาซื้ออันของตุนไว้นั่นแหละ
เออ เฮาก็นี่แหละนี่แหละตลาดเบิ้งหา
ตลาดดาวเรืองเนาะ
มันไก่กันบ่ได้เพราะว่าติดหลายคน
นี่บริเวณ ทางนอกของตลาดดาวเรือง
เฮาก็อุกคือกันหาเงียบแห่งเลยเบิ้งไม่หาหานพระทองหานยังกะ เป็นเมืองห่างเลยปะ เอาจะพาทุกคนเลี้ยวกลับคืนก่อนเอาบ่ไหลยังกะ
ไป
จักเชี่ยวยังอีก
บ่ต้องหมอดเด้อ ตารถ มาซื้อผักพี่น้อง นี่มาซื้อหอมบัวเนาะ
มาซื้อหอมบัวยังแล้วก็
เดี๋ยวเอาไปแกงใส่ กับ
เอาบ่มังนาว มังนาวเอาบ่
แกเต้
มังนาวก็เอาไหวแล้วเนาะ มากเท่าได้ไหม
มาละพัน
มากละพัน
แม่น
หอมบัวนี่
มาหามากเอา
หอมบัวนี่มัดเท่าไหร่นี่แม่
มา2,000
หอมบัวมัด 2,000นี่บ่
เอามาสองมัด
เอาสองมัด อันนี้ด้วยจ้ะ
พี่หอมกับใจนั่นแส
บ่
จักแล้ว
มันบอกเขากินกับอันนี้อีหยังอันนี้ มักเพชร
เอาเท่าไหร่
เออ เพชรละ 2,000
เอา 2,000นี่มึงว่าหอมอันนี้ฮะบ่มึงว่า
อันนั้นหอมแดง
อันนั้นบ่เอาบ่
ที่หมึก
หรือว่า เขาเช็ดยังกระเท
เอาหยังก็เอา ออมปลากระป๋อง <laughs> แกงปลากระป๋อง
อ่ะกู
เท่านี้ได้ปากกับผม
เท่าได้เนี่ย
10,000
10,000
มาซื้ออันนั้นเนาะ
ขอบใจ
ผักเนาะสิเอาไปแกงใส่ปลากระป๋องพี่น้อง
ขอบใจ มันบ่มีเลยยังกันเนาะ อย่ามัน ไป
ปลากระป๋องแกเบี้ยบ่ลูกเอ้ย
<laughs> ปลากระป๋องแกเบี้ย
ปลากระป๋อง
เอาย่างนี่มีหดเสียบเนี่ย
ปลากระป๋อง
เจ้าเอาเสียไป2,000 3ใบ5,000
เออราคาฮอดเสียบเนาะ
เอาบ่มีตอนนี้ทุกแล้วตอนนั้นยัง
ตัวได้สุกเบิ้งลองกินเบิ้งดู ใหม่2,000
แม่น
ใหม่สามใหม่5,000
แม่นทางที่พันหมอคือป้า
เอา5,000ก็พอละ ให้กับแสงกินเนาะแสง
ซ้ำใหม่5,000ฮะ
สามใหม่5,000เอา ช่วงโควิดนี่
พอได้ยำ
เอาจับ นี่แหละอ้าวขอบใจปะ โอ้ยเงียบเบิดเลยนี่
เอาเนาะท่านผู้ชมไป พบพ้อกันอยู่ห้องพุ่นแหละ
เอาละทุกคนตอนนี้เฮาก็มาห้องแล้วเนาะคือที่เฮารายงานอะไรเนาะคนติดมื้อนี้แม่น76คน นี่แหละคือเฮาพาทุกคนรอแล้วมันมีตั้งแต่ เมืองห่างเลยนะมันเป็นแบบบ่มีคนเลยแบบตอนนี้ประเทศลาวเป็นแบบนี้แหละ เฮาก็ซื้อไว้ซื้อผักซื้อหยังมาเฮ็ดกินก่อนเพราะว่า
บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ
โอ้เงียบแฮงอหลีโป้ข้อยบ่คิดเลยว่าประเทศลาวสิเป็นแบบนี้เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะมันเกิดมาแล้วเฮ็ดได้เฮาก็สู้ชีวิตแบบนี้แหละตอนนี้ประเทศลาวเผชิญกับโควิด 19แบบ ประเทศลาวรับหนักนะติดมื้อละ70ปลาย มื้ออื่นนี่เผลอๆ100คนทุกคนเลย มาฮอดกันนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปแล้วเพราะว่า เฮาก็ เว้านะแหมบ่ได้เรื่องโควิดนี่เอ้า
เอาเนาะเราก็ สิมาเว้าเรื่องโควิดนั่นแหละก็ตาม akoy เพิ่นนั่นแหละเนาะอ้าวส่ำนี้แหละ
<laughs> บ๊ายบายทุกคนเจอกันเฮามื้ออื่นเฮาสิรายงานใหม่ว่ามื้ออื่นนี่เป็นร้อย
บ๊ายบาย เออมื้ออื่นว่ามันสิ
เพราะว่ารายชื่อปากเซ่อู้ เลี่ยนอยู่
เออมื้อ
20ปลายคนเจ้าคิดเบิ่งอ้าว
อื่นแจ้งแฮ่งหลายมื้ออื่น
คนที่เป็นตองโซ คนที่ติดต่อหากันน่ะมันก็เป็นติดมันเป็นตองโซเนาะเสือนี่มันเป็นติดหน่อยหนึ่งก็ติด โอ
มันเป็นเครื่องบักบวบ
้ มันเป็นคือเครือหมกบวบเอาละทุกคน
ควายบักเทิกทกเครื่องบักถั่ว
ควายบักเทิกทกควายบักถั่ว